สวัสดีครับวันนี้ผมกับผม iSoklee ครับผมวันนี้ผมจะมารีวิวระบบ AFK แบบระบุจำนวนมันอาจจะดูแปลกๆมั้ง เพราะผมไม่อยากทำตามคนอื่น รายละเอียดระบบก็คือเดินเข้าไปในจุดที่กำหนดจะขึ้น dialog ให้กรอกจำนวนที่ต้องการ AFK ระบบนี้ผมขายที่ราคา 70 บาท อาจจะยังไม่สมบูรณ์รอคนมาซื้อก่อนผมค่อนทำต่อให้อยากแก้ไข ตรงไหนบรีฟได้ขอบคุณที่รับชมครับ